ครับตอนนี้ก็ถึงร้านกาแฟแล้วนะครับ กำลังจะมาเอาอะไรครับกระตัง
เอาหมูยอครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อลงไปเอากล้อง
นี่นะครับหมูยอแผ่นใหญ่ อันนี้ลูกชิ้นแล้วก็หมูยอนะครับ หมูยอเกรดเอ ป้าย ไปเอาไปส่งให้ผู้ใหญ่นิ่มใช่ไหมพ่อ
ไปเลย
ไปเร็วไปเร็วไปส่งให้ผู้ใหญ่นิ่มครับ
เปิดไว้เลยไม่ต้องปิดเปิดไป
ไปกันเลยไปกันเลย
อ๋อลืมปิดไฟ นี่พ่อปิดไฟ
ตอนนี้เป็นเวลา 6:18 น.นะครับ ยังไม่ถึงไหนเลย
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟ ดาวนะครับดาวดาวดาว มันจะสั่นๆหน่อยนะครับหนาวครับ ไปเลยนะครับไปเลยนะครับ ยาวๆเลยพ่อ
ใครมาเข้านะ
จิมมี่
เย็นแท้ๆนี่ก็ได้
เราก็ไม่ต้องเปิดสิ
ถึงบ้านอะไรเนี่ย
ถึงบ้านกกอกแล้วนะครับ
ยายอะไรเนี่ย ไอ้อุ่นใส่บาตร
ยายอุ่นมาใส่บาตรนะครับ
อุ่นกำลังจะมาใส่บาตร กี่นาทีแล้ว
30 เอ้ย5 4นั่นไงได้แล้ว4 นาที
โอ้
เราต้องร้อยมัน4 นาทีไง
เอา8 นาทีหนูแล้ว เวลาทำคลิปสมบูรณ์แบบก็จะ8 นาที20 นาทีเป็นเด้อ ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับบ้านผู้ใหญ่นิ่ม
ปะลงไปถ่ายเอาไว้ให้พ่อ
พ่อฝากซื้อได้
หมอสวัสดีครับ ยายนะครับ
ไปกันนะครับไป ถ่าย ป้าป่า
เมื่อวานนี้มาถามอยู่ตอนเช้าไอ้ตอนกลางคืนบัดลงใจไปกรีดยาง
ยังไม่ได้ไป เข้าไปอันนั้น เรียกก็ได้ค่ะ เราก็ได้ซื้อ
มาถ่ายรูป
เครื่องทำยำมาใส่แล้วค่ะ
ถ่ายรูป ครับก็ได้เอาหมูยอ นะครับที่ช่องแดกเดอร์นะครับพี่เจกับเจแอนน้อยนะครับเอามาให้ถึงบ้านผู้ใหญ่เรียบร้อยนะครับเอาวันนี้ไปทำอะไรนะครับผู้ใหญ่ครับ
ขอบคุณ
ไปเปลี่ยน
จะทำยำ
ผ้าสบายพระนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อสบงคลุม
เออคลุ
ผ้าคลองไอ้นั่นเหรอครับ
มพระนะ
ผ้าคลุมเนาะ
ครับ
เปลี่ยนผ้าคลุมใหม่
มี FC ส่งมาให้
ครับผมไปแล้วครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปส่งลูกก่อน <laughs> ตะโกน
ส่งสาย